ว่ากันว่าที่วัดแห่งหนึ่งมีพระรูปหนึ่งเป็นพระนพระนวกกะเป็นหนุ่มนักศึกษามาบวชใหม่พอมาบวชใหม่แล้วท่านก็ตั้งจิตตั้งใจประพฤติปฏิบัติธรรมมาก ตื่นแต่ตีสี่ทุกเช้าลุกขึ้นมานั่งสมาธิทำอย่างนี้ยังมีความสุขมาเป็นเวลาหลายเดือนท่านปรีเปร,ปรมเอ็มเอมใจมากกับการปฏิบัติที่นับวันดูจะมีแต่ความก้าหน้าที่นี้อยู่มาเช้าวันหนึ่งขณะที่จิตของท่านกำลังเด่งลึกลงสู่สมาธิภาวนานั่นเองท่านก็ได้ยินเสียงแมวตัวหนึง่ง มาร้องอยู่ใต้ทนกุฏโด้วยความเมตตาสงสารซึ่งปลูกฝังมานานนับแต่บวชทุกเช้าทุกเย็นท่านก็แผ่เมตตาฉะนั้นพปได้ยินเสียงแมวปั๊บจิตเมตตาของท่านก็เผลบานขึ้นมาจึงคลายมือคลายเท้าคลายใจออกจากสมาธิลงไปข้างล่าง เห็นเจ้าลูกแมวตัวเล็กๆตัวหนึ่งดูกรังผอมโซเช่ากำลังหิวท่านก็เลยอุ้มแมวขึ้นมาแล้วก็บอกว่าโหลูกดูสิเนี่ยหิวใช่ไหมลูกนะหลังจากนั้นก็เลยอุ้มแมวเดินออกไปหลังวัดที่หลังวัดมีบ้านโยมอยู่คนหนึ่งเลี้ยงวัว ท่านก็เลยไปเคาะประตูบ้านเคาะสักพักหนึ่งยมก็โผล่ออกมาท่านก็บอกว่าโยมขอนมแก้วหนึ่งเนี่ยเอาไปให้แมวสงสารมันโยมก็ดีใจหลบปุ๊บก็ไปในห้องยื่นนมให้แก้วหนึ่งท่านได้นมมาแล้วก็เอามารินใส่ถ้วยให้แมว พอรินใส่ถ้วยให้แมวเรียบร้อยแล้วท่านก็นั่งสมาธิต่อพอแมวกินอิ่มปับ๊บมันก็หลับหลับปุ๋ยพอท่านไปเบินท่าบาทกลับมาแมวมันขึ้นไปนอนอยู่หน้ากุฏิเลยทีนี้ฉันเช้าเสร็จท่านก็นั่งสมาธิอย่างมีความสุขขนาดที่จิตกำลัง ดื่มดำกับปีติสุกแมวก็ร้องอีกท่านก็สงสารอีกอุ้มแมวลงไปหาโยมโยมขอนมอีกแก้วหนึ่งโยมก็ยื่นนมให้พระพระก็มาป้อนแมวท่านให้มันกินเสร็จก็นั่งสมาธิเลยเพลินไปเลยสักสามโมงแมวมันร้องอีกแล้ว ท่านก็สงสารไปหาโยมโยมขอนมแก้วนึงคราวนี้โยมชักมีอาการหลวงพี่ตกลงแมวกินหรือพระกินนี่มันรอบที่สามของวันนี้แล้วนะพระก็ชักมีอาการโยมไม่เห็นเหรอเนีม,มันอ้วนขึ้นน่ะ นี่ดูหน้ามันสิแทนที่จะอนุโมทนานี่มาค่อนขอดอาตมาเอามาแก้วหนึ่งไม่ให้ดิซื้ออก็ได้คนอะไรไม่มีเมตตาชีวิตท่านเริ่มยุ่งนะก็ได้นมมาแก้วหนึ่งคราวนี้ยยมเรืองหลังทำวัดเย็นท่านนั่งสมาธิอย่างมีความสุขจิตกำลังดิ่งลงสู่พระวังแมวก็ร้อง ท่านลืมตะออกมาสงสารโยมอุ้มแมวไปหาโยมสองทุ่มแล้วไปค้อประตูโยมอย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะนี่รอบที่สี่ของวันนี้แล้วพระอย่างอาตมาไม่อาจที่จะไม่เมตตาสัตว์โลกได้โยมก็รู้ดีแต่พออาตมาเมตตาแมวแล้วก็รบกวนโยม อาตมาก็ต้องเที่ยวไปเที่ยวมาอยู่อย่างนี้อาตมาไม่อาจช่วยคนทั้งโลกโดยละแมวที่นอนอยู่หน้ากุฏิได้หรอกยมเข้าใจใช่ไหมฮะย,ยมเข้าใจแต่ที่ไม่เข้าใจคือทำไมมันต้องเป็นยมโ <c oughs> ยมอยากก่าะนั้นเลยนะเอาอย่างนี้ถ้าตามาจะต้องเที่ยวมาเที่ยวไปอย่างนี้มันก็รบกวนโยม อาตมาขอบินทบาทวัวของโยมสักตัวเถอะโยมก็ใจถึงนะจะได้ไม่ต้องมาเปิดบ้านกลางค่ำกลางคืนหรือพระจะได้ไม่ต้องเที่ยวมาเที่ยวไปก็เลยถวายวัว,วน้ำนมให้หลวงพี่ท่านตัวหนึงห่งหลวงพี่เอาวัวไปนะเรารีดนมำวัวเองแล้วกันจะเอาเท่าไหร่ก,ก็แล้วแต่ท่านก็เลยมือข้างหนึ่งก็เลยอ้มแมว อีกข้างหนึ่งก็เลยจูงวัวออกจากบ้านโยมมัดไว้ใต้ถุนกุติคืนนั้นท่านนั่งสมาธิไม่รู้เรื่องเพราะว่าวัาว,วมันเอาสีข้างถูกับใต้ถุนกุตินะยุงกัดมามันก็ถูมาถูไปถูไปถูมากุติท่านก็โยกไปโยกมาโยกมาโยกไปจะตีหนึ่งแล้วกําลังจะล้มตัวลงนอนแมวมันก็ร้องเอวท่านก็ตายล่วลูก หิวใช่ไหมดูสิเนะี่ยกำลังกินกำลังนอนละสิโอ้ยตายนะ่ารักเชีวเราอ่ะเป็นไงลูกอยากจะพูดกับพ่อใช่ไหมนะแต่ท่านก็พูดก็ุงของท่านไปอ่ะนะจะสรรหาคำมาพูดมนุษย์เราในเวลาเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวยอมสังเกตไหมเราจะใช้ภาษาพิเศษนะซึ่งไม่ใช่ภาษาคนเคยใครเคยเลี้ยงหมาเลี้ยงแม่นะจะรู้นะ งั้นแต่มาเลี้ยงหมาในเวลาพูดกับหมาเราก็มีภาษาพิเศษของเรานะแล้วมันรู้นะภาษาอะไรก็ไม่รู้ไม่ใช่ภาษาคนนะกุ้งกิ้งนุ่งนีงจุง,ง,ง,งจิง,จงอะไรก็ไม่รู้แต่มันจะกระดิกหางหาเราเลยนะมันรู้ของมันนะท่านก็เลยลงมาตีหนึ่งจุดเทียนตั้งแมวมันร้องต้องอ้อนนมให้แมวเอาวะไงไม่รู้ละนะ ก็ต้องรีดนมให้แมวในชีวิตเนี่ยไม่เคยเรีดนมเลยลงมาข้างล่างแล้วยมควรจะรู้ว่าอย่างนะพวกวัวพวกควายนี่มันจะแพ้สีแดงสีส้มนะเชื่อไหมมันเห็นพระเห็นอะไรเนี่ยบางทีวัวหรือควายดุๆเนี่ยมันไล่ขิดเลยนะฉะนั้นพระอยจาราตมาถ้าเดินผ่านทุ่งผ่านานาเนี่ยต้องระวังให้มากนะถ้ามันไล่ได้มันไล่นะมันขิดได้มันขิดพระท่านก็ไม่รู้เหนือไม่รู้ใต้เอาลงไปดูโอ้ยนมมันออกมาตรงไหนอุ้ยนะ นายก็เห็นนมวัวท่านก็เอาขันน้ำไปรองรีดนมวัวพอจะจับนมวัวรีดท่านั้นวมันตกใจไม่รู้ว่าใครเนี่ยมันไม่คุ้นไม่เคยใช่ไหมพระเจ้าของบ้านเขาเป็นคนรีดวัดวโดยเฉพาะนี่ใครเนี่ยมันจับนมฉันพอจับมาปุ๊บวัวเตะพวกเลยล้มม้ามลงไปโอ้โหล้มคว่ำม้ามหงายยังไม่ทันได้น้ำนมมาให้แมว คลานตุบตุเป๋ขึ้นมาบนเรือนแมวก็ร้องเอวนะท่นานบอกโอ้ใจเย็นๆลูกเดี๋ยวพ่อทายาก่อนนะโหหิวไว้สิลูกนะอุ้มแมวเข้าไปไปไปมาเอาแมวเข้าไปนอนในกรดด้วยเลยไม่ต้องกินแล้วลูกนะพ่อเกือบตายพระลูกเนะี <c> ่ย <oughs> แมวนอนในกรดไม่ต้องนั่งนะสมาธินะคุดคูอย่างงั้นยังไม่ถึงตีสี่เลย ตละกังที่วัดยังไม่ดังตีสามแมวร้องอีกแล้วท่านตกใจตื่นขึ้นมาเออตายแล้วจะทำยังไงดีเว้ยนะออ้แมวไปหาโยมโยมเขาเรียกนาวัวกันยังไงอะลุงพี่มาขอวัวก็นึกว่าจะรู้เรื่องต้องลองทำไม่เป็นไม่เป็นหรอกอาตมาเกรงใจโยมโยมไปสอนอาตมาเรียนนมวัวหน่อยสินะ ยมก็เลยส่งลูกสาวไปสอนเรดนมวัวเรศมาเรศไปเรศไปเรศมาได้สี่วันวันนี้ฮะวัวไม่มีน้ํานมท่านก็ไปหายมยมวัวมันไม่มีน้ํานมเลยต้องทํายังไงอ้าวหลวงพี่มันจะเป็นไปได้ยังไงล่ะปกติน้ํานมวัวมันมีตลอดตุองลงหลวงพี่เอาอะไรให้มันกินเนี่ยแล้ววัวต้องกินอะไรยมกระดามากระดาน้ำใม่มันกิน อืมเป็นพระมันได้ยังไงวัวมต้องกินหญ้าสิหลวงพี่แล้วหญ้าอยู่ไหนอ่ะตู้นกลางทุ่งนู่นตกลงท่านก็เลยเอาแมวขึ้นไปไว้หน้าห้องลงมายืมงอบของโยมยืมเขียวของโยมจะไปเกี่ยวหญ้าออกนอกวัดไปไปเกี่ยวหญ้าเกี่ยวมาเกี่ยวไปไปรากฏว่าเคียวบาดมือเลือดซิบซิบซิบกลับมาโยม เขาเกี่ยวกันยังไงอะเนี่ยมือเกือบขาดเลยโยมก็โอ้ยหลวงพี่ไมชีวิตมันยุ่งอย่างนี้นั่งหนูช่วยหลวงพี่ได้ไปสอนวิธีเกี่ยวย่อให้หน่อยลูกสาวก็เลยหลวงพี่ตามมาก็ระหนมกับลูกสาวออกกลางทุ่งกลางนาไปเกี่ยวยาครึ่งวันไม่รู้จะไปสอนกันในท่าไหนเกี่ยวมาเกี่ยวไปเกี่ยวไปเกี่ยวเอาพัดถุงลูกสาวชาวบ้านเขาหลุดพวกเลย ตกลงก็เลยกลับมาสารภาพกับแม่ของศิกาคนนนั้ก็เลยถูกจับแต่งงานไปไปมามานั้นก็เลยลาศิกขาเลยพอลาศิกขาเสร็จแล้วชีวิตเ็้หม่ประมาน,นมันมีความสุขมากลืมไปเลยว่าท่านเคยมีความสุขกับสมาธิภาวนาที่วัดใช่ไหมแมวตัวนั้นท่านก็ลืม้วยนะท่านเลยมาเลี้ยงมาอยู่กับพันธุยา ช่วงก่อนโปรโมชั่นทุกสิ่งทุกอย่างหวานใจอโอ้โหแล้วท่านก็มีเรี่ยวมีแรงทํางานหามลุงหามคบมีความสุขแต่อยู่ต่อมาทั้งคู่มีลูกด้วยกันพอมีลูกเท่านั้นเองหลังโปรโมชั่นแล้วผู้หญิงก็ไม่ดูแลตัวเองแล้วผมเผาก็ไม่ดูแลหน้าตาก็ไม่ต้องตกไม่ต้องแต่งปล่อยนะ สภาพเริ่มดูไม่จืดเลยเพราะว่าหลังโปรโมชั่นมันไม่จําเป็นจะต้องไปแต่งตัวท้าทายใครแล้วใช่ไหมเธอก็เลยเริ่มปล่อยเนื้อปล่อยตัวเป็นใยเพลิงเลยกลางวันก็ไปเล่นไพ่ทิศสึกใหม่ของเราก็เลยต้องเลี้ยงลูกเลี้ยงมาเลี้ยงไปเลี้ยงไปเลี้ยงมาลูกมันก็ร้องบางวันก็ปลอบแล้วลูกมันก็เชื่อบางวันปลอบแล้วไม่ไม,ไม่ไม่เชื่อไหม่ม่ยายเลี้ยงใหม่ยายก็ดา่า เลี้ยงมาเลี้ยงไปเลี้ยงไปเลี้ยงมาทั้งแม่ยายทั้งพันธุยาก็กระแน่กระแหนตกลงทาอะไรไม่เป็นเลยใช่ไหมเนี่ยรู้สึกมาทําไมนะคนอะไรไม่มีสมบัติพัฒสถานสักอย่างออกจากวัดมาขึ้นมาอยู่กับเขาเป็นอย่างนี้ทุกองไมเ่เหไอ้พวกที่ศึกใหม่เนี่ยอืือเจ็บช้ำน้ําใจนะโดนอย่างนี้ทุกวันทุกวันทุกวัน วันหนึ่งแม่ภรรยาก็ไม่อยู่ภรรยาก็หน,นีไปเล่นไพ่ทิ้งตัวเองอยู่กับลูกลูกก็รอ้องอยู่นั่นแหละวันหนึ่งไม่รู้กี่รอบตอกี่รอบเอาอะไรกินก็ไม่หยุดท่านก็เลยอุ้มลูกเดินตัวปัดตัวเปเดินมาเดินไปกินข้าวกับน้ําตาสภาพชุดโทมทั้งจิตใจทั้งร่างกายเดินมาเดินไปเดินไปเดินมาเท้าเจ้ากรรมมันก็จับพัดจับผูพาท่านก้าวข้ามธรณีประตูวัดเข้าไป เดินลัดเลาะไปตามวัดหนาลัดไปเลาะมาลัดมาลัดไปในใจก็แบกความทุกข์หนักหนาสาหัสลูกก็อุ้มไปด้วยทุกข์เหลือเกินจะปลดบ่วงนี้ยังไงหนอเดินมาเดินไปเดินไปเดินมาน้ําตาเจ้ากรรมก็ผ่านจะไหลโอ้้ฉันไม่รู้มาก่อนเลยว่าชีวิตแต่งงานมันจะทุกอย่างนี้ทุกเพราะเลี้ยงลูกเนาะฉันพอแบกได้หามได้แต่ทุกข์เพราะถูกเขาดูหมิ่นถิ่นแคลนเนี่ยนะ อดไม่ได้มันทนไม่ได้จริงๆต้องมาอยู่กับเขาต้องมากินกับเขาถูกเขาจิกหัวใช้ในชีวิตฉันไม่เคยทุกข์อย่างนี้มาก่อนเลยนะบนไปคร่ำครวญไปแล้วก็เดินมาจนก,กระทั่งไปถึงท้ายวัดซึ่งเป็นกุฏิที่ท่านเคยจำพรรษามาถึงตรงนั้นก็มองไปดูกุฏิโอ้ตนบวชตรงนี้เคยเป็นที่ที่ทำให้เรามีความสุขหลือเกิน อดูอย่างนี้ไม่ต้องลาสิขามันเนอะรำพึงกับเรงคิดมาคิดไปสักพักหนึ่งประตูกุฏิเปิดแอนออกมาแมวตัวนั้นเดิดออกมาแล้วแล้วมันก็ร้องเมีิวทิดซึงไม่มองเห็นอ๋กูรู้แล้วนะชีวิตกูมันยุ่งเหยิงพังมึง แล้วแมวก็ทอดตัวลงนอนหน้ากุฏิหลับพี่ยังมีความสุขไม่รู้ใครานมให้มันแต่มันก็อยู่ของมันมาได้ส่วนอดีตพระรูปนั้นแบกทุกข์แทบล้มประดาตายมิดานพุทธประดาก็จบลงตรงนี้พวกเรารู้ไหม ความทุกข์บรรดาเมทั้งหลายของอดีตพระหนุ่มรูปนั้นมาจากไหนบางคนอาจจะตอบว่าเพราะความสงสารก็ถูกแต่ยังไม่ถูกถึงที่สุดถ้ามาถามพระวิปัสสนาจารย์ท่านจะตอบว่าความทุกข์ของพระหนุมนั้นเกิดขึ้นเพราะท่านไม่ได้อยู่กับปัจจุบันขณะ ท่านเคยมีความสุขเพราะท่านอยู่กับปัจจุบันขณะแต่พอมีแมวเข้ามาป้วนเปี้ยนในชีวิตท่านตามแมวไปตามไปตามไปตามไปมันร้องทั้งกระป้อนมันมันหิวทั้งกระป้อนมันสุดท้ายพอท่านป้อนมันมากเข้ามากเข้ามันก็เอาทุกอย่างไปจากท่านแล้วมันก็ให้ความทุกข์แก่ท่านมาก้อนใหญ่ๆ เราทุกคนก็คงหมนหรือไม่ต่างกับทิศซึงใหมายคนนั้นหลายท่านหลายคนเคยมีชีวิตสบายๆแต่วันหนึ่งพอมีแมวตัวหนึ่งผ่านเข้ามาในชีวิตหรือมีชุดความคิดชุดหนึ่งไหลเข้ามาในสมองท่านก็ได้เผลอตามแมวคือความคิดนั้นไปมันคิดมาป๊บทมันก็ปรุงไป จินตนาการไปและชีวิตที่ง่ายๆของท่านก็เริ่มเต็มไปได้วยความทุกข์บางคนทุกหนักทุกหนาแทบล้มประดาตายฉันแต่จะล้มตัวลงนอนให้หลับมันยังไม่หลับต้องกินยานอนหลับเพราะอะไรก็เพราะตามแมวไปในชีวิตของเราก็มีแมวอยู่หลายตัวนะตัวที่อันตรายที่สุดคือแมวตัวที่ชื่อความคิดในที่นี้ หลายท่านเนะได้เสียเวลาตามแมวไปหลายครั้งหลายหนแม้กระทั่งขณะเดินจงกรมอยู่ดีๆแมวมันแวบเข้ามาในความคิดท่านก็ตามแมวไปปากก็พร่มบนส่วนมน์อยู่แท้ๆแ,แมวมันตามมาท่านก็วัดตามมันไปดังนั้นการประพฤติปฏิบัติการเจริญสติถ้าจะให้ดีท่านต้องระวังแมวอย่าเผลอตามแมวไปเพราะว่าถ้าแมวมันเข้ามาแล้วท่านตามมันไปปับ๊บ ท่านก็จะตกเป็นทาสของมันทุกทีแมวจึงมีสองความหมายหนึ่งแมวคือความคิดสองแมวคือความทุกข์ที่มันเข้ามาสู่ชีวิตของท่านและท่านบริหารจัดการไม่เป็นสุดท้ายความทุกข์ที่มันเป็นแขกแปลกหน้าจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเราเสียเองนี่คืออันตรายของนักปฏิบัติโดยเหตุด,ดังนั้นให้เราท่านทั้งหลายเพียรที่จะอยู่กับปัจจุบันขนาให้เป็น ถ้าแมวคือความคิดไหลเว็แบบเข้ามาท่านต้องเห็นความคิดอย่าตามมันไปถ้าเราตามมันไปเนี่ยทุกก็เกิดขึ้นตรงนั้นความทุกข์90%<ม>ในชีวิตของเราเนี่ยทุกเพราะความคิดทุกจริงๆจะไม่หนักหนาสาหัสอะไรแต่ทุกเพราะปรุงแต่งนั้นหนักหนาสาหัสมากถึงขั้นทำามาบางคนเป็นโรควิกลเจริตได้โดยเหตุน,นี้ก็ให้หัดกลับมาเจริญสติอยู่กับปัจจุบันขณะเสมอเสมอ ว่างเมื่อไหร่กลับมาตามลมหายใจว่างเมื่อไหร่กลับมาตามรู้อิรยาบถถ้าทําได้อย่างนี้ชีวิตท่านก็จะไม่ถูกแมวนําไปและชีวิตของคนที่ไม่ตามแมวไปก็จะเป็นชีวิตที่ง่ายขึ้นและมีความสุขมากขึ้นก็ขอฝากธรรมารับอรณ์เรื่องนี้เอาไว้ให้ไปพินิจพิจารณาและเห็นแมวที่ไหนอย่าใจอ่อนตามมันไปอาเช้าวันนี้ภาคการฟังธรรมะก็เอาไว้แค่นี้